ต่อหน้าต่อตาเลยเฮ้ยเอา โยกกันหน่อย เอาจริงๆมันก็ติดกันทุกคันแล้วฮะ มันหนืดนะ นี่ 200-3 ครับเด็กชายตาม บรรยากาศตอนนี้ใกล้พักเที่ยงกันแล้วนะครับ ขยับกันมาอีกหน้างานหนึ่งนะฮะ ดิ้นกันพอหอมปากหอมคอนะครับยางเล็กนะ ยางเล็กนิดนึงนะครับ โอ้เรียบร้อยครับ ไม่มีปัญหา น่าจะยาง8นะ อยู่กับหน้างานนะครับพื้นที่รับดินนะครับรอบนี้แพรขยับกันมาอยู่กับ 200-3 นะทีมงานปอแนวเจริญทรัพย์นะครับ เด็กชายตามครับส่งเข้าประกวด บอกเลยคันนี้ตั้งแต่มาแรกๆเลยนะโคตร fast เลยนะ เอาจริง ฮิตาชินี่แหละต้นตำรับของความ fast เลย จะ 5G จะขีด3นะครับจะ 200-1 พิมพ์นิยม ผมว่าเป็นอีกหนึ่งแบรนด์นะครับที่น่าใช้เหมือนกันนะ โดยเฉพาะรุ่นนี้นะครับหาชมยากเหมือนกัน นานๆจะเจอทีนึงนะ เอาจริงๆมันก็ต้องดูด้วยแหละนะครับว่าใครนะอยู่หลังพวงมาลัย เอาแค่นั้นนะครับใครอยู่หลังพวงมาลัยนะ เครื่องจักรสมบูรณ์นะครับคน control นิ่มนะ จัดกันไปยาวๆนะครับ เนี่ยเด็กชายตาม นิ่งกิ๊บ มากันอีกคันแล้วครับ FRR Max Talk Max Talk 210 ตอนถอยลงนี่ก็ค่อนข้างที่จะ slope เยอะอยู่เหมือนกันนะ ผมว่าคันนี้ก็ ไม่น่ารอดเหมือนกันนะ น่าจะปั่นกันเหมือนกัน ดูทรงละ อ๋อแต่ฝั่งนี้ไม่ยุบนะครับไม่ยุบนะฮะ โอ้น่าจะนิ่มๆครับคันนี้ นั่นไง เลือกลายดีนะแนวได้ เรียบร้อยครับ ในระหว่างที่รอนะครับรอรถ6ล้อมาดัม ก็เดี๋ยวพามาชมความฟาสกันอีก เห็นบอกว่าประหยัดน้ำมันดีนะฮะ เฉพาะคันนี้นะครับประหยัดน้ำมันดี และที่สำคัญคือโคตรฟาสเลย ตอนที่ถ่ายนี้ก็ เที่ยงกว่าๆแล้วนะเที่ยงครึ่งแล้วนะครับ ไม่แน่ใจว่า กินข้าวกันยังไง มากันอีกคันแล้ว โอ้คันนี้นี่เสียงท่อเพราะเกิน โอ้โห มารอบที่แล้วเสียตูดนะรอบนี้ไปไกลเลย ตัวนี้เป็น4สูบคอมนะครับหนึ่งเดียวนะของฮิตาชินะครับ ที่เห็นกันอยู่นะ 200-1 Direct นะครับ 5G Direct แต่ว่ารุ่นที่ 3 นี่เป็น4สูบคอมนะแต่ว่าเครื่องอีซูเหมือนกัน ทำจากฮิตาชินะครับ โอ้รอบนี้ไม่มีปัญหาฮะ ชิว สบาย body อาจจะเป็นเอลนะครับแต่ว่าข้างในนี่โอ้ สติกเกอร์เด็กชายจ๊อบก็มานะ เห็นบอกว่าจบงานนี้แล้วจะเข้าอู่นะครับ เข้าอู่นะซ่อมบำรุงใหญ่ ทั้งบูชทั้งสลักนะครับทั้งเครื่องยนต์ เดี๋ยวจะต้องไปดูแลรักษานะ เห็นว่าอย่างนั้นนะเห็นว่ามาอย่างนั้น โอ้ละมุนละไมดีจัง ขอบคุณเสี่ยป้านะครับแล้วก็ทีมงานทุกๆคนด้วยนะครับเด็กชายตามนะ คนขับนะขอบคุณมากๆเลย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับลาไปก่อนนะสวัสดีครับ